โอ้โห ไม่ได้เล่นเกมนี้นานมาก เกมนี้ชื่อว่า Universe Sandbox นะคะ เกมนี้คือการจำลองอวกาศจริงๆนะคะ แต่ไม่ใช่การจำลองอวกาศเท่านั้นนะคะ ณ เวลาที่ปุ๊กเล่นอยู่นะคะ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เนี่ย มันอยู่ตำแหน่งนั้นจริงๆค่ะทุกคน เกมนี้เนี่ยมันสมจริงจริงๆ นี่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือก Live View นะคะ มันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ ตอนนี้จริงๆเลยทุกคน ตอนนี้ที่ปุ๊กเล่นอยู่เนี่ยก็คือวันที่หนึ่งเดือนหกเที่ยงคืนเป๊ะเลยทุกคน ตอนนี้ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้และโลกเราอยู่ตรงไหน โลกเราอยู่ตรงนี้อ่ะ นี่ไง โลกเราอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ และอันนี้อะไรวะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดที่คลิก น่าจะเป็นอุกกาบาตนะคะ เข้าไปดูหน่อย เข้าไปดูใกล้ๆหน่อย มันคืออะไร นั่นจริงๆด้วย เอาไม่ใช่อุกกาบาตทุกคน อ๋อ ปุ๊กดูข้อมูลแล้วมันคือยานอวกาศเบพิโคลัมโบนะคะ ที่ทางโลกส่งไปเพื่อที่จะไปสำรวจดาวพุธนั่นเอง ปิดเพลงแป๊บนึง เพลง เพลงมันน่ากลัวเกินไปทุกคน อ่ะ ดีขึ้น เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงใหม่ใส่เข้าไปให้นะ และนี่ก็คือโลกของเรา นี่ โลกของเรา ตอนนี้เลย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนใช่ปะ พอเที่ยงคืนเนี่ย เราก็ต้องอยู่ฝั่งมืดๆสิ นี่ไง มืดจริงด้วยนะคะ ที่ปุ๊กกำลังแคสอยู่ตอนนี้คือตอนเที่ยงคืน แล้วมันอยู่ข้างหลังดวงอาทิตย์พอดี เออ ซึ่งมันตรงกับเวลาตอนเที่ยงคืนพอดี โอ้ สวยมาก ดูกรุงเทพของเราไฟสว่างมากเลยทุกคน เมืองไหนที่เจริญเจริญแล้วนะคะ ไฟก็จะค่อนข้างสว่างนะคะ อย่างเช่นกรุงเทพของเราเป็นต้น ตรงนี้นี่สว่างที่สุดในประเทศละ อ่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ ช่วงอเมริกาก็จะเป็นช่วงที่เขาสว่าง มันช่วงน่าจะช่วงเที่ยงพอดี มาดูกันนะคะว่าเขามีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง ทุกคนรู้ไหมว่าโลกเรานะคะ อยู่ในโซนที่เป็น habitable zone นะคะ ซึ่งหมายความว่าเป็นโซนที่มีเอื้อต่อการมีสิ่งชีวิตอยู่ค่ะ ซึ่งก็คือสีเขียวตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไป ในโซนสีแดงเราก็จะอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าความร้อนมันก็จะร้อนมากจนไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้นะส่วนสีฟ้าตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดดาวเราอะออกจากดวงอาทิตย์ไปอีกนิดนึงนะคะ มาอยู่โซนนี้ปรากฏว่าคนเราก็จะไม่สามารถอยู่ได้นะคะ เพราะว่ามันหนาวเกินไปนะคะ น่าจะติดลบเป็นแบบว่าเป็นร้อยองศาหรือว่าเป็นพันองศาเลยทีเดียว เออ ดังนั้นนะคะ โลกเราเนี่ยโชคดีมากที่อยู่ในวงโคจรที่แบบว่าทั้งวงด้วยนะ อยู่ในโซนสีเขียวทั้งหมดเลยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดในวงโคจรของเราไม่มีดวงอาทิตย์นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเออดูจากตรงนี้นี่อาจจะอาจจะงงๆ เดี๋ยวมาเริ่มจากตอนที่มันมีละกัน ตอนที่มันมีทุกอย่างดาวทุกดวงนะคะ มันก็วงโคจรดวงอาทิตย์ค่ะ เพราะดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีแรงดึงดูดใช่ไหม แต่ถ้าเกิดไม่มีปุ๊บเนี่ย เราคลิกปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็กด delete ทุกอย่างก็จะไม่มีจุดยืน ดาวทุกดวงก็จะไปคนละที่คนละทาง โลกเราก็ไปไหนก็ไม่รู้ เออ แล้ว แล้ว แล้วดวงจันทร์อะ ดวงจันทร์อะ ดวงจันทร์ของเราอะ ดวงจันทร์ของเราก็ไปไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วพอโลกเราออกมาไม่มีดวงอาทิตย์นะคะ สังเกตดูตรงนี้นะคะ โลกเราก็ค่อยๆเย็นลง เย็นลงนะ แล้วก็ทั้งโลกของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ไม่มีคนอยู่อาศัยได้ค่ะ ในโลกของเราเนี่ย อันนี้หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ คนรู้หรือเปล่าคะว่าระยะทางระหว่างโลกของเรานะคะ ไปยังดวงจันทร์นะคะ นี่ นี่คือดวงจันทร์นะ ดวงจันทร์ที่เราเห็นกันทุกวันนะคะ ระยะทางระหว่างโลกของเราไปถึงดวงจันทร์นะคะ สามารถเอาดาวในระบบ solar system นะคะ มันเรียงได้พอดีเลยทุกคน ดาวทุกดวงใน solar system นะคะ นี่ไง นี่คือโลก นี่ดาวพุธนะคะ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร อันนี้คือดาวพฤหัส นี่คือดาวเสาร์นะคะ อันนี้ เอ่อ อันนี้ยูเรนัสใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้เนปจูนนะคะ เอามาเรียงๆปุ๊บเนี่ย ก็คือระยะทางระหว่างโลกเราไปจนถึงดวงจันทร์ พอดีเลยทุกคน และนี่ก็คือดาวพฤหัสนะคะ แล้วก็ดวงจันทร์ของดาวพฤหัส โอ้โห โคตรเยอะเลย แล้วทุกคนเห็นเส้นๆนี้ไหม เส้นๆทั้งหมดนี้ ก็คือดวงจันทร์นะคะ เป็นวงโคจรของดวงจันทร์ของดาวพฤหัส ซึ่งเยอะจริงๆ เยอะจริงๆ มีทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า ดวงเลยเหรอ โอ้โห แล้วแต่ละดวงมันก็แบบไม่ชนกันด้วยนะ ดาวที่ดังๆก็จะมี อันนี้ก็ดังนะเนี่ย ไอ โอ ปะ แต่ดาวเสาร์ก็ใช่ย่อยนะ ดาวเสาร์ก็มีเหมือนกันนะ ดาวเสาร์มี แปดสิบสอง อันเลยเหรอ เนี่ยดูจากข้อมูลตรงนี้นะคะ แสดงว่าดาวเสาร์เยอะกว่าทุกคน โอ้ แล้วโลกเรามีดวงจันทร์แค่ดวงเดียวเอง รู้สึกอิจฉาหรือเปล่าที่ดาวแต่ละดวงเขามีดวงจันทร์เยอะแยะ ไม่ต้องอิจฉา เดี๋ยวจัดให้ อยากให้โลกเรามีดวงจันทร์เยอะเหรอ เดี๋ยวจัดให้ เป็นไง โลกเรามีดวงจันทร์เยอะมากเลยทุกคน เอ๊ะ เฮ้ย เอ๊ะ เยอะจน เยอะจนชนกัน อ่ะ เป็นไง อยากมีดวงจันทร์อย่างเขาบ้างไหม ไม่อยากแล้วใช่ไหม เปลี่ยนใจตอนนี้ทันนะ เออ ไม่ทันแล้วนะ ตายหมดโลกแล้ว โอเค อย่ามีดวงจันทร์เยอะเลย ดวงเดียวก็พอ และนี่ก็คือ Milky Way นะคะ มันก็คือกาแล็กซี่ของเรานั่นเอง กาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะคะ ทีนี้เนี่ย ตรงกลางของกาแล็กซี่ก็จะมีหลุมดำอยู่ทุกคน หลุมดำนี้เป็นหลุมดำที่ใหญ่มาก แล้วก็ทรงพลังมาก ทรงพลังขนาดไหน ทรงพลังขนาดที่ทำให้ทั้งกาแล็กซี่หมุนรอบล้อมรอบมันได้นะคะ แล้วเราอะอยู่ที่ไหน เราน่าจะอยู่โซนปลายๆนะคะ รู้สึกว่าจะอยู่โซนปลายๆจริงๆแหละ เนี่ย น่าจะอยู่โซนแถวๆเนี้ย หรือ หรือปลายๆเนี่ยแหละ ยังอยู่ไกลจากหลุมดำนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเข้าไปอยู่ใกล้หลุมดำเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีการแบบว่าหมุนของดวงดาวเยอะมากนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันมีแรงดึงดูดเยอะมาก มันก็จะมีดาวเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาตรงนี้ ทีนี้เวลาเรามองจากโลกเรา เอ้า ทำไมเราไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้บนฟ้าล่ะ เพราะว่าเราอยู่ตรงท่ามกลางดวงดาวไงทุกคน เวลาสมมติว่า สมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ เราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ เราก็จะ เราก็จะเห็นเป็นแบบว่าเป็นขีดๆอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์รูปโชว์รูปทางช้างเผือกให้ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่นะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในที่แบบว่าโล่งๆแล้วมองเห็นดาวได้นะคะ อยู่ในที่มืดๆเนี่ย เราจะเห็นท้องฟ้าเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ตรงปลายๆอยู่ระหว่างอ่า Milky Way ตรงนี้ก็คือ Milky Way เวลาเรามองจากด้านข้างไงทุกคน เนี่ยมันเหมือนฉากเนี้ย เดี๋ยวหมุนหมุนหมุนให้ตรงได้ไหม หมุนให้เหมือนในรูปได้ไหม ไม่ได้วะ ถ้าหมุนได้ก็จะหมุนไปแล้ว อะไรประมาณนี้ เนี่ยมันก็คืออันเดียวกัน แต่ถ้าเกิดดูในมุมนี้นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่เนอะหรอที่เราอยู่ โอ้ เข้าใจได้ เข้าใจได้ อ่ะ แล้วถ้าเกิดมีการระเบิดในจุดใดจุดหนึ่งของทางช้างเผือกล่ะ อ๋อ นี่ไง จุดนี้ไง เขาบอกว่าเนี่ยโลกเราอยู่จุดนี้ของของกาแล็กซี่ทุกคน อันนี้มันเป็นการจำลองว่าถ้าเกิดสมมติว่าดวงอาทิตย์ของเราระเบิดนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนึง นี่ไง นี่ไง อันนี้แค่ระเบิด คิดว่าโลกเราก็น่าจะโดนไปแล้ว เละไปแล้วตอนเนี้ย นี่ก็คือจุดนี้ที่เราอยู่ เออ เข้ามาแบบลึกอยู่นะ ลึกอยู่ เอ๊ะ แล้วดวงอาทิตย์ระเบิด มันก็เป็นแค่จุดเล็กๆของกาแล็กซี่ ไม่ได้กระทบอะไรมากมาย และนี่ก็คือเกม Universe Sandbox ค่ะ เอามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน เป็นความสนุก สิ่งที่เห็นอยู่นี้ก็คือสุริยุปราคานะคะ นี่อันนี้ดำๆคือดวงจันทร์นะคะ ก็มีการเกิดสุริยุปราคาขึ้น และเมืองที่ได้เห็นสุริยุปราคาก็เมืองคือเมืองที่แบบว่าดำๆตรงนี้นะคะ ก็เป็นสหรัฐตรงนี้ เอาละวันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ แวบมาเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ แวบมาแล้วก็แวบไป แล้วเดี๋ยวก็ไปเกมอื่นไปเรื่อยๆ ฉันชอบเล่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆบ้างนะคะ แต่ว่า Plants versus. Zombies คิดว่าก็มีเรื่อยๆนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจ้า เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย